同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สำหรับวันนี้นะคะเราจะใช้หนังสือสองเล่มนะคะ คือเล่มสีเขียวหรือว่าเล่มหนานะคะ แล้วก็ใช้อีกเล่มหนึ่งสีขาวหรือว่าเล่มบางนะคะ 第六课第六课 บทที่หกนะคะ ให้ student หยิบหนังสือสีเขียวเล่มหนาก่อนนะคะ เราจะใช้เล่มหนาก่อนนะ ให้เปิดไปหน้าที่ หกสิบสี่ถึงหกสิบแปด นะคะ ในบทที่หกเราก็ยังอยู่ในเรื่อง我饿了我饿了แปลว่าฉันหิวแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเซิงฉือฟู่สีเซิงฉือฟู่สีนะคะ แปลว่าทบทวนคำศัพท์นะคะ ให้ student เปิดไปหน้าที่ หกสิบหก ค่ะ ในหน้าที่ หกสิบหก นะคะ จะเป็นเซิงฉือเซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูคำแรกนะคะ คำแรก เออ เออ หิว คำที่สอง เหย่ เหย่ ก็ คำที่สาม อี้ฉี อี้ฉี ด้วยกัน คำที่สี่ ปา ปา สิหรือเถอะ คำที่ห้า เสียว เสียว เล็กนะคะ คำที่หก เป่าเป่า เป่าเป่า แปลว่าเด็กน้อยนะคะ คำที่เจ็ด เป่า เป่า อิ่มนะคะ คำที่แปด เขอ เขอ หิวกระหายหรือว่าหิวน้ำนะคะ เขอใช้ได้แค่เครื่องดื่มเท่านั้นนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเย่ตู่ เย่ตู่นะคะ แปลว่าการอ่านหรือบทความ ให้ student เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสาม นะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบสาม เราซื่อจะให้ทำแบบฝึกหัดตัว H นะคะ เขาให้ทำอะไร เขาให้เอาคำว่า เออ ที่แปลว่าหิว เปล่า ที่แปลว่าอิ่ม เขื่อ ที่แปลว่าหิวน้ำนะคะ ให้ใส่ลงไปในห้าข้อนี้นะคะ เป็นการเลือกตอบนะคะ ไปดูข้อแรกนะคะ我今天早上没有吃饭我今天早上没有吃饭我จุดจุดจุดเลย ไปดูคำแปลนะคะ วันนี้ตอนเช้าฉันยังไม่ได้กินข้าว ฉันหิวแล้วนะคะ คำว่าหิวเนี่ยมันคือตัวไหนเอ่ย ตัวเออนะคะ ให้ใส่เออแบบนี้ลงไป ต่อไปข้อที่สองนะคะ妹妹吃了两个面包妹妹吃了两个面包เขาบอกว่าน้องสาวกินขนมปังสองชิ้นแล้ว ถ้าจุดๆเลย แสดงว่าเขาอะอิ่มแล้วนะคะ อิ่มภาษาจีนคือเปล่านะคะ ให้เติมคำว่าเปล่าลงไปได้เลย ต่อไปข้อสามนะคะ เหมือนกันเลยเสี่ยวหมิงชื่อเลอซานเกอเรอโก เรอโกตัวนี้นะคะ แปลว่าไส้กรอกจำได้ไหมคะ เขาบอกว่าเสี่ยวหมิงกินไส้กรอกไปสามอันแล้ว ถ้าจุดๆๆเลย แสดงว่าเสี่ยวหมิงกินไปเยอะมากเลย เขาน่าจะอิ่มแล้วใช่ไหมคะ อิ่มภาษาจีนก็คือเปล่านะคะ ให้ใส่เปล่าลงไปแบบนี้ได้เลย ต่อไปข้อที่สี่ป้าป้าจุดๆๆเลย他说他要喝水爸爸จุดๆๆเลย他说他要喝水ข้างหลังนะคะ ประโยคข้างหลังเขาบอกว่า เขาพูดว่าเขาอยากดื่มน้ำ แสดงว่าข้อนี้หนูจะต้องตอบเขอนะคะ เพราะว่าเขอใช้กับน้ำเท่านั้น เราจะใช้เออไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อสี่今天很热你不จุดๆ吗今天很热你不จุดๆ吗เขาบอกว่า今天อะวันนี้ 热热แปลว่าร้อนนะคะ很แปลว่ามาก今天很热วันนี้ร้อนมาก你不จุดๆมา你เธอ不ไม่จุดๆหรอ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ วันนี้ร้อนมากเลย เธอไม่หิวน้ำหรอ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบเขอนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สีเขียวเล่มหนาเราเรียนจบแล้วนะคะ ให้ student หยิบหนังสือสีขาวขึ้นมานะคะ เล่มนี้นะ เราจะไปเลี่ยนสีนะคะ ไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่สามสิบนะคะ พอ student เปิดไปหน้าที่สามสิบแล้วนะคะ อันแรกจะเป็นเสียฮั่นจื้อ เสียฮั่นจื้อแปลว่าเขียนตัวอักษรภาษาจีนนะคะ โดยที่เขียนตัวนี้ตัวเดิมเลย สามารถคัดได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่สามสิบด้านล่างนะคะ คือเจ้าก็ฉือ เจ้าก็ฉือคือหาคำศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพแบบนี้ขึ้นมาให้นะ เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ โดยเราซื้อจะมีคำศัพท์มาให้นะคะ คำแรกก็คือเป๋า เปล่า อิ่มนะคะคำที่สองเออ เออหิวคำที่สาม เซี่ยเซี่ยขอบคุณคำที่สี่ฉิงฉิงเชิญหรือชวนนะคะคำที่ห้าตู ตูอ่านคำที่หกซัวซัวพูดคำที่เจ็ด จื่อจื่อน้ำผลไม้คำที่แปดเขอ เขอหิวน้ำนะคะ ในแปดคำนี้ จะเป็นการผสมคำนะคะเช่นตัวแรก เห็นไหมเอ่ยให้ลากตัวด้านซ้ายไปตรงกลางนะคะแล้วจากตรงกลาง ไปตัวที่มีพิงอินนะคะซึ่งจะออกมาเป็นตัวที่หนึ่งคือคำว่าเปล่า เปล่าตัวนี้แปลว่าอิ่มนะคะให้ student ลากตามเราซื้อไปได้เลย แล้วก็เขียนคำแปลได้เลยนะคะสามารถเขียนภาษาไทยได้นะคะ ต่อไปนะคะข้อที่สองคำว่าเออ student จะเห็นตัวแรกนะคะ ตัวแรก แล้วโยงไปคำว่าวอตัวนี้นะ แล้วอย่าลืมวงไป ที่ เออตัวนี้นะคะเราจะได้เออมาแล้วก็เขียนคำแปลแบบนี้นะคะ อ่าตัวที่สาม เซี่ยดูดีๆนะคะเส้นเริ่มเยอะแล้วนะ ให้โยงตามเราซื้อได้เลย อ่าแล้วก็เขียนคำแปลนะคะ เส้นเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ student ต้องทำไปตามเราซื้อนะคะ ส่วนตัวนี้ก็จะขีดตรงเหมือนกันเลยทั้งสองอัน แล้วก็เขียนคำแปลด้วยนะคะ ต่อไปนะคะคำว่าตู่ student สามารถดูจากด้านข้างที่เราซื้อเขียนไว้ให้ก็ได้นะคะ แล้วลองโยงว่ามีตัวไหนบ้าง ให้โยงแบบนี้ได้เลย อ่าตัวนี้อ่านว่าสัวนะคะสัวแปลว่าพูด ต่อไปนะคะอีกตัวหนึ่ง ตู่นะคะแปลว่าอ่าน อีกสองตัวนะคะลองดูนะค่อยๆลากนะคะ อ่าตัวจื่อมาแล้วนะคะอย่าลืมเขียน คำแปลด้วยนะคะต่อไปตัวสุดท้ายคือ อ่านี่ค่ะหิวน้ำสามารถแล้วพวกหนูสามารถเขียนคำว่าหิวน้ำได้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะยังมี นักเรียนที่ยังไม่เข้าไปในกลุ่มส่งงานของเราซื้อนะคะ อย่าลืมสแกนแล้วเข้าไปส่งด้วยนะคะให้ส่งเฉพาะเล่มบางนะคะเล่มหนาไม่ต้องส่งนะคะ อย่าลืมส่งงานให้เหล่าซือนะคะ ส่งแค่เล่มบางเท่านั้นนะคะ วันนี้เซียเซียตาเจีย ขอบคุณค่ะทุกคน